ครับ ภาษาล้านนาของเฮาก็บ่ใจ้เฮียนยากอะหยังนะครับ ต้านเฮียนอักขระนะครับ มันก็คืออักษรนะครับ แม่น ต้านเฮียนไม้นะ มันก็คือสระนะครับ เอาสองอย่างนี้มาผสมกำกั๋นต๋ามหลักก๋านของภาษาล้านนานะครับ 7 วัน 1 เดือน ต้านก็อ่านออกเขียนได้แล้วนะครับ บ่ยากนะครับ แต่มันจะยากต๋อนตี้ว่าเฮาจะเอาไปอวดอู้หื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนี่ก็ อันเนี้ยมันยากต๋อนนี้ละก็มา อันคนส่วนใหญ่แล้วเปิ้นอ่านบ่ออกเขียนบ่ได้แล้วครับ อันภาษาล้านนาของเฮานะ เปิ้นบ่ได้เฮียนนะครับ มันยากนะครับ มันภาษาล้านนาของเฮานะ มันบ่มีใผเฮียนนั่นแหละ ความจริงก็บ่ใจ้ยาก อันเฮาไปอัน เวลาเฮาไปเอาไปอวดอู้ไปเขียนเนี่ย มันก็จะต้องเอาภาษาอื่นๆ นะครับ มาเทียบเคียงเขียนนะ ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับ หันก่อ ภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาไทยของเฮาหน้อยก็คือภาษาไตอะ ภาษาใก้เคียงภาษาล้านนาของเฮาเนี่ยนะครับ คือภาษาไตอะ ภาษาไตนะ ภาษาไทยนะครับ มันเกิดมาจากตี้ป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวกั๋นนี่นะครับ มันเก๊าเหง้ามันมีตี้นี่นะครับ อันตางใต้บ้านอโยธยาเปิ้นก็เอาไปเป๋นอักษรไทยนะครับ เปิ้นก็เขียนไปเป๋นนั่นนะ มีเป๋นก๋านเขียนเป๋นภาษาไทยไปนะครับ อันจาวล้านนาของเฮาก็เอามาเขียนเป๋นอัน ขั้นแรกก็เอามาเขียนเป๋นอักขระบาลีก่อนนะครับ เขียนเป๋นอัน เป๋นภาษาบาลีนะครับ ก็อันยุคต้นๆ นะครับ หลังจากนั้นเปิ้นก็เอามาเขียนเป๋นภาษาจาวบ้าน หันก่อ รุ่น มันก็พัฒนากั๋นไปเรื่อยๆ นะ หันก่อ มันก็เป๋นอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือก๋านเฮา มันใก้เคียงกั๋นหน้อย เฮามาปริวรรตมันก็ปอฮู้เรื่องกั๋นอยู่นะครับ หันก่อ ก็มันก็ดัดแป๋งบ่นักนะครับ มันเหมือนภาษาอันในโลกเนี่ย เปิ้นก็ใจ๊กั๋นดัดแป๋งกั๋นทั้งนั้นนะครับ ก็ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนะครับ หันก่อ อย่างอันเวียดนามเนี่ย หันก่อ เปิ้นมีสงครามกั๋น 200 300 ปี๋นะครับ หันก่อ เปิ้นบ่สามารถตี้จะถ่ายทอดอันตั๋วหนังสือยึกๆ ยือๆ เหมือนอันภาษาจีนนะ มันมาหื้อลูกหื้อหลานเปิ้นได้ หันก่อ บ่าเดี่ยวลูกหลานเปิ้นก็เอาหันไปเอาภาษาอักษรอาราบิกมาเขียนนะครับ มาเป๋นภาษาของเปิ้นอะ แล้วเปิ้นก็ใส่จุด ใส่หมวก ใส่ขีด ใส่อะหยังมั่วสะปะสะเปะนะ เปิ้นใส่หมดอะ เปื้อหื้อมันได้สำเนียงต๋ามภาษาอันเวียดนามนั่นนะครับ หันก่อ อันเนี้ย เนี่ย คือเปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนะครับ ยืมภาษาอื่นๆ มานะครับ แต่ก็เอาดัดแป๋งเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เนี่ย ตี้เปิ้นฮ้อง เปิ้นก็ฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ มันต้องมีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ จะใส่หมวกใส่จุดใส่อะหยังมั่วก็ต๋ามแล้วแต่นะครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนะครับ บ่ใจ้ยืมเปิ้นมาเขียนเฉยๆ นะครับ หันก่อ อันในแถวยุโรปนะครับ หันก่อ อย่างเช่น ฝรั่งเศส เยอรมัน ยูเครน รัสเซีย อย่างพวกเนี้ย ยุโรปตะวันออกเนี่ย เปิ้นก็เอา ยืมเอาอักษรอาราบิกมาเขียนเป๋นภาษาของเปิ้นหมดนะครับ เปิ้นจะใจ๊อักษรอาราบิกนั่นแหละเขียนนะครับ เปิ้นจะใส่จุดนะครับ หันก่อ เปิ้นเพิ่มจุดสองจุด หันก่อ ก็บางครั้งก็เปลี่ยนตั๋วอักษรเป๋นบางตั๋วก็เป๋นอันเป๋นตั๋วหนังสือของเปิ้นนะ เป๋นออกสำเนียงของเปิ้น เนี่ยมันก็มีนะครับ หันก่อ เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปต๋ามนั้น หันก่อ ก็หื้อได้มันสำเนียงต๋ามภาษาของเปิ้นนะครับ เนี่ยมันก็ลักษณะปริวรรตมันเป๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ อันภาษาอังกฤษนั่นน่ะ เปิ้นเอาอักษรอาราบิกนะครับ ไปเขียนเป๋นภาษาของเปิ้นนะครับ แต่เปิ้นบ่ใส่สักอย่างนะครับ โล้นๆ นะครับ โล้นๆ น่ะ เปิ้นก็เขียนไปโล้นๆ เนี่ยนะ ก็เปิ้นมีหลักเกณฑ์อยู่ว่า อันถ้าเป๋นประโยคคำถามเนาะ ก็เปิ้นก็จะออกไปแถมแบบนึ่ง <laughs> หันก่อ ถ้าเป๋นประโยคอันธรรมดา เปิ้นก็ว่าไปแถมแบบนึ่ง ก็ว่าก็มันหลายๆ แบบนะ จะเอาออกเสียงอย่างใดก็ได้นะครับ เขียนไปนะ ก็เหมือนภาษาล้านนาเฮาต้นๆ นะ ยุคต้นๆ นะ ก่อนตี้มันมาเป๋นภาษาล้านนาจาวบ้านยุคต้นๆ นะครับ เปิ้นก็บ่มีไม้เหยาะไม้ซัดนะครับ เปิ้นก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับอันภาษาอังกฤษนั่นแหละครับ ก็ออกมา อ่านออกเสียงมาก็อันแล้วแต่บริบทนะครับ ในก๋านเขียนแบบนั้น หันก่อ ก็มันก็อ่านยากหน่อยนะครับ มันก็ต้านไปผ่อนะ ไปหัดอ่านนะครับ อันนี้คือลักษณะภาษา กว่าจะมีไอ้ไม้เหยาะไม้ซัดได้ก็รุ่นหลังๆ นะครับ ภาษาล้านนาของเฮาก็บ่าเดี่ยวมันก็ครบเครื่องแล้ว หันก่อ เนี่ย เรื่องก๋านปริวรรตเนี่ยนะครับ ปริวรรตภาษาเนี่ย ผมเองนี่ผมยึดถือเอาหลักก๋านของอันสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่เนี่ย เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อปลายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงเอาไว้ว่าอี้นะครับ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยเนี่ยมาสะกดเขียนภาษาล้านนาเนี่ย ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตเนี่ยนะ เปิ้นกระทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับ หันก่อ แบบตี้นึ่ง เปิ้นจะเอาไว้สะกดเขียนอันในหลักศิลาจารึกเอกสารสำคัญสำคัญโบราณนะครับ เปิ้นจะเอาภาษาไทยเนี่ยไปเทียบเอามาทุกอักขระนะครับ ทุกไม้นะครับ ทุกเครื่องหมายนะครับ แม้กระทั่งไม้ก๋งไม้กะลาย เปิ้นบ่เว้นนะครับ เปิ้นเอามาหมด เปิ้นเอามาหมดทุกกำนะครับ เปิ้นจะเทียบมาอย่างนั้นนะครับ เอาต๋ามเทียบมา เทียบ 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 เทียบมา เนี่ย อันนี้มันแบบละเอียดนะครับ แบบละเอียด เฮาบ่ยุ่งแล้ว เฮาบ่ได้ใจ๊นะครับ เฮามาใจ๊แค่แบบสอง เฮามาอู้กับแบบสองเลยนะครับ เนี่ย อันแบบตี้สองหลักก๋านมันมีว่าอย่างอี้นะครับ ยืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับเทียบเปื้อเป๋นอักขระล้านนาตังบนปู๊น เนี่ย แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทย ผสมผสานกั๋นไป เนี่ย บางครั้งไม้หรือสระ มันบ่ตรงบ่ตัดกั๋น ก็คืออันของไทยของล้านนาเนี่ย มันบ่เหมือนกั๋นนะครับ สระมันบ่เหมือนกั๋นนะ ก็หื้อบูรณะกำศัพท์ หื้อมันเป๋นไอ้หน้าต๋ามันแบบไทยๆ นะครับ ก็คือสระไทยนั่นแหละครับ หันก่อ ก็เวลาอ่านนั้นนะ มันสำคัญนะครับ ต้านต้องใจ๊หลักก๋านของภาษาล้านนาอ่านนะ ต้านต้องหันอัน อ่านอักษรไอ้ตี้เขียนมานะ หน้าต๋าแบบไทยๆ แบบนั้นน่ะ ก็หื้อต้านต้องนึกกลับว่าเป๋นภาษาล้านนานะครับ อย่างเช่นตั๋วนี้หันก่อ เนี่ย อันนี้มันต้านหันเป๋นสระเอเนาะครับ หันก่อ ถ้าเวลาอ่านในภาษาล้านนา ต้านต้องนึกเถิงว่าอันนี้เป๋นไม้เก๋นะครับ เนี่ย มันคนทั่วไปมาอ่านแล้วมันจะผิดสำเนียงเนาะครับ มันจะผิดสำเนียงนะ เพราะว่ามันบ่เหมือนกั๋น สำเนียงมันบ่เหมือนกั๋นนะ เฮาจะไปเอาหลักก๋านภาษาไทยบ่ได้อ่านนะ มันต้องเอาหลักก๋านภาษาล้านนาอ่านนะครับ คนตี้มันบ่ได้เฮียนภาษาล้านนามาต้องไปอ่านในแบบตี้สามปู๊นนะครับ แบบตี้สามนั่นแหละ เฮาค่อยอู้กำนะครับ เดี๋ยวเฮาเอาแบบตี้สองนี่ก่อนนะครับ ยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบมาเป๋นภาษาล้านนา ไม้เก๋เนี่ย สระเอเนี่ย มันไม้เก๋านี่ตั๋วเอง มันก็เป๋นสระเอานะครับ ตั๋วจะนะครับ ตั๋วจะนี่ยืมตั๋วชอช้างนะ มาเป๋นเนี่ย ตั๋วจะ หันก่อ เนี่ย ตั๋วจะ ไม้เก๋าสระเอา หันก่อ อันนี้เนี่ย สระเอานะ หันก่อ อันในสระเอาเนี่ย ไม้เก๋าเนี่ย ไม้เก๋าล้านนาเนี่ย เปิ้น ถ้ามันบ่ใส่ไม้ซัดนี่มันเป๋นไม้โก๋ครับ ไม้โก๋บาลีนะครับ มันพัฒนามาจากไม้โก๋บาลีนะครับ เพราะฉะนั้นเปิ้นใส่ไม้ซัดกำกับไว้นะครับ เพื่อหื้อมันเป๋นไม้เก๋าล้านนานะครับ หันก่อ อันนี้คือแบบฉบับของอันจาวล้านนาเป๋นส่วนใหญ่นะครับ อันธรรมอีสานนะ เปิ้นใจ๊ไม้ก๋งนะครับ กำกับไว้หื้อมันไม้เก๋าเนี่ย เปิ้นใจ๊ไม้ก๋งกำกับไว้นะครับ ก็สุดแล้วแต่นะครับ มันก็นิยมกั๋นไปนะครับ มีไม้ก๋งก็มีนะครับ บางล้านนาบางตี้เปิ้นก็ใจ๊ไม้ก๋ง ก็โอเคนะครับ ใผจะจงไม้ก๋งหรือไม้ซัดก็สุดแล้วแต่นะ ก็คือสระเอานั่นแหละครับ หันก่อ บ่หื้อมันเป๋นไม้โก๋บาลีนะ ก็สระเอานั่นแหละ เนี่ย สระเอาไทยก็คืออย่างเงี้ย หันก่อ ตั๋วจะ หันก่อ ชอช้างตั๋วจะ สระเอาเนี่ย สระเอาก็เต้าอี้นะครับ อันไม้ขอจ๊างนี่ มันก็ไม้โทนะครับ ไม้โท หันก่อ ไม้โท ก็เขียนเต้าอี้นะครับ หันก่อ ได้ หันก่อ เปิ้นบ่หื้ออันคนทั่วไปมาอ่านได้ เพราะเหตุใดครับ เพราะมันคนทั่วไปมาหันนี่ไปอ่านว่าเช้า <laughs> ตั๋วนี้มันจะต้องมันหันว่าเป๋นตั๋วจะนะครับ ไม้เก๋านะครับ ไม้ขอจ๊างนะ อ่านว่าเจ๊านะ เสียงตรีนะ เจ๊า <laughs> เนี่ย มันต้องอ่านอย่างอี้นะ หันก่อ เอาละ เจ๊าแล้วนะครับ อันนี้มันเป๋นตั๋วพิเศษนะ มันมีก็กับว่านะครับ มันผสมกั๋นอยู่เนี่ย ก็กับว่านะครับ หันก่อ ต้านก็บูรณะเข้าไป ก็ว่านั่นแหละครับ ก็ว่า แต่มันอ่านจริงๆ มันก็ว่านั่นแหละครับ มา ก็ว่านะครับ ก็ว่ามันตั๋วกะนะครับ ยืมตั๋วคอควายมาเป๋น หันก่อ ไม้เยาะนะ อันไม้เยาะนี่มันเป๋นอัน ไม้เยาะนี่มันเป๋นอันไม้ของอันตั๋ววะนี่นะครับ ว่านะครับ มันปกติแล้วมันอันก็อันภาษาล้านนาเนี่ยเปิ้นจะใจ๊ตั๋วกะกับไม้ก๋างมนเต้าอั้นนะครับ ก็เฮาก็บูรณะกำศัพท์ของเปิ้นเนี่ย เป๋นก้อนะครับ หื้อมันออกเสียงก้อ ก็ใส่ไม้เอกลงไปนะ มันก็หื้อมันเป๋นข้อเนี่ย ข้อกับก้อเนี่ยนะครับ หันก่อ แต่อันนี้เฮาก็บูรณะกำศัพท์ มันเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ ก้อไทยอะ เอาก้อไทยใส่ หันก่อ ไอ้ก้อไทยเปิ้นเอากอไก่เขียนแล้วก็มาเอาเลข 8 ใส่เนี่ย มันก้อ หันก่อ เนี่ยเปิ้นเขียนอ่านว่าก้อ หันก่อ เปิ้นอ่านว่าก้อ หันก่อ อันนี้ก้อ ต่อไปนะครับ ตั๋ววะ หันก่อ ตั๋ววะ ไม้เยาะอยู่ตางบนปู๊น หันก่อ ไม้ก๋า หันก่อ ไม้ก๋าเนี่ย หันก่อ ก็ว่านะ อ่านเขียนว่าก็ว่านะครับ แต่จริงๆ แล้ว อันภาษาตี้มันอยู่ในประโยคนะ เปิ้นอ่านเป๋นเสียงก่อนะครับ ก็ว่า <laughs> อย่างอี้ มันเป๋นอย่างอี้นะครับ สำเนียงมันเป๋นอย่างอี้นะครับ อ้าว ยังนะ ตั๋วยะนะครับ เนี่ย ตั๋วยะ เปิ้นยืมตั๋วยอยักษ์นะครับ มาเทียบมันเป๋นยอยะ นะ หันก่อ เนี่ย ท่านอย่าไปเข้าใจ๋ผิดกั๋นนะครับ ตั๋วยะเนี่ยมันจะเป๋นยอบ่ได้นะครับ ตั๋วยะนะครับ มันต้องอ่านเป๋นยอนะครับ ตั๋วยะ หันก่อ ไม้ซัดกับไม้ผัด หันก่อ ตั๋วงะ หันก่อ ตั๋วงะกับงองู หันก่อ เนี่ย อ่านว่ายังนะครับ ยอนะครับ ยังนะ บ่ใจ้ยังนะครับ <laughs> เนี่ย คนทั่วไปมาอ่านว่ายังเนี่ย มันก็บ่ใจ้แล้วครับ มันมาจากตั๋วยะนะครับ ต้องอ่านว่ายังนะครับ ยัง อันนี้ตั๋วงะ งะ งายนะครับ ตั๋วงะ ไม้ก๋า ไม้ก๋าสระอาเนี่ย ตั๋วหางยะกับยอยักษ์เนี่ย หันก่อ หางยะเนี่ยก็มันตั๋วยะนี่มันตั๋วเดียวกั๋นนะ อันนี้เป๋นตั๋วสะกด มันเป๋นตั๋วหางยะ <laughs> เนี่ย ยังงาย หันก่อ ยังงาย อ่านว่ายังนะครับ ยังงาย เจ๊าก็ว่ายังงาย เนี่ย เจ๊าก็ว่ายังงาย ขวายนะครับ ตั๋วขะนะครับ ตั๋วขะ ยืมตั๋วขอไข่เนี่ยมาเป๋นตั๋วขะเนี่ย หันก่อ มันก้ำด้วยตั๋ววะนะครับ ก็ตั๋ววะเนี่ย หันก่อ อันไม้ก๋านะครับ ไม้ก๋าสระอา หันก่อ อันตั๋วหางยะกับตั๋วยอยักษ์ หันก่อ ขวาย หันก่อ ขวาย ก็ว่านะ มันอยู่ตรงหน้าเนี่ย ก็ว่านะครับ ก็ว่า ก็ว่าเนี่ยก็เขียนอย่างนี้นะ ก็ไทยนะครับ ก็ไทย หันก่อ ท่านจะเขียนอันแบบอี้ก็ได้ ตั๋วเดียวก็ได้นะ ก็ก้อเนี่ยนะ อันตั๋วนี้บ่ต้องเขียนก็ได้ ไอ้ตั๋ว หรือจะเขียนก็ได้นะ มันแบบตี้สองเนี่ย เขาก็ว่าเป๋นอย่างอั้นนะครับ นะ อันก็ว่านะครับ ว่านะครับ ตั๋ววะ ตั๋ววอแหวนนะครับ ไม้เอก ไม้ส่ง ตั๋วไม้เยาะ ไม้เอก ไม้ก๋าสระอา อันนี้แหละครับ อันนี้ขวายก็ว่านะครับ อันนี้แดดนะครับ มา หันก่อ ไม้แก๋ สระแอ ตั๋วดะนะครับ ดอเด็ก หันก่อ ตั๋วดะกับดอเด็ก หันก่อ อันสะกดด้วยตั๋วดะกับดอเด็ก หันก่อ หันก่อ ขวายก็ว่าแดด หันก่อ ขวายก็ว่าแดด ขวายก็ว่าแดด ฮ้อนนะครับ เนี่ย ฮ้อน อันนี้ตั๋วละนะครับ ในอันภาษาอัน เนี่ยไหม ในภาษาล้านนาเนี่ย อันยุคแรกๆ แล้วเปิ้นก่อนเอาเป๋นภาษาบาลีแล้วเปิ้นจะเอามาเป๋นภาษาจาวบ้านเนี่ย เปิ้นก็เอาตั๋วละเนี่ยมาเขียนเป๋นเสียงฮอในภาษาอันล้านนานะครับ เป๋นเอาตี้มันออกเสียงฮอนะ เปิ้นก็เขียนตั๋วละอย่างอี้นะครับ หันก่อ อันไม้ขอจ๊าง ไม้โทนะแม่ กระย้อนก็ตั๋วออ่างเนี่ยหันก่อ อันตั๋วละตี้เขียนบนนี่มันความจริงแล้วเปิ้นเป๋นตั๋วนะสะกดอยู่ตังบนนี่แล้วก็หันก่อ เปิ้นบอกว่าเป๋นตั๋วนะสะกดอยู่ตังบนโดดๆ แล้วเขียนเป๋นตั๋วละแตน <laughs> เนี่ยนะ ถ้าเป๋นแบบตี้นึ่งนะ เปิ้นก็เขียนอย่างอี้นะครับ เอาตั๋วละสะกดอี้นะครับ นั่นนะ เปิ้นก็จะเอามาอย่างอี้นะครับ หันก่อ แต่ว่าอันเฮาแบบตี้สอง เฮาบูรณะกำศัพท์มันเป๋นอัน มันเป๋นตั๋วนะนะครับ ตั๋วนอหนู หันก่อ อันนี้บ่ใจ้อ่านว่าร้อนนะครับ อ่านว่าฮ้อนนะครับ <laughs> เนี่ย มันต้องเป๋นอย่างอี้นะครับ ฮ้อนนะครับ ท่านโปรดเข้าใจ๋ไว้เลยนะครับ อันภาษาล้านนาเก๊าเหง้า เปิ้นก็อันเขียนอย่างอี้นะครับ เปิ้นก็อ่านมาได้อย่างอี้นะ ผมจะเอาไปผ่อนะครับ ไปผ่อภาษาล้านนายุคต้นๆ นะครับ หันก่อ เนี่ย เฮา เปิ้นจะเขียนกั๋นอย่างอี้นะ หันก่อ อันตั๋วละนะ อันตั๋วละนะ หันก่อ ต้านหันแล้วยัง อันเนี้ย เนี่ย สมัยตี้มันยังบ่มีไม้เยาะไม้ซัดน่ะ อันนี้ไม้ อย เนี่ย ตั๋วยะเนี่ย หันก่อ อ่านว่ายาไง อันนี้มันตั๋วละเนี่ย ไม้ก๋ง หันก่อ ไม้ก๋งสะกดด้วยตั๋วมะ มันยาลม หันก่อ อันนี้มะ มะ อันนี้มันตั๋วละเนี่ย ไม้เก๋ตั๋วงะ หันก่อ มะเฮง มะเฮง <laughs> อ่านมะเฮง มะเฮง ยาลมมะเฮงเอาเนี่ย เอาปิดนะ อันนี้ปิด หันก่อ ปิดมันบ่าเดี่ยวนี้มาเอาตั๋วสอเสือหรืออันนั้น อันตั๋วสะสะกด หันก่อ อันเปิ้นเอาตั๋วดะดอเด็กนี่แล้วก็ปิด หันก่อ ปิดเตาะ หันก่อ อันนี้มันเตาะไม้เกาะ หันก่อ เปิ้นก็เขียนมาตั้งแต่โบราณนะ ไม้เกาะ หันก่อ เตาะ หันก่อ ยาลมมะเฮงเอาปิดเตาะ หันก่อ เนี่ย มันก็เป๋นอย่างอี้ หันก่อ ท่านก็โปรดเข้าใจ๋ไว้ด้วยนะครับ มันภาษาอันโบราณเปิ้นก็เขียนมาอย่างอี้นะ หันก่อ หันก่อ เก๊าเหง้าแต๊ๆ เลยนะ ยุคต้นๆ นะ เปิ้นก็เขียนไว้อย่างอี้นะครับ อันตั๋วละเนี่ยเปิ้นเอามาเขียนเสียงฮอในอันภาษาล้านนานะ ยุคต้นๆ นะ ความจริงอันตั๋วละนี่มันก็ใจ๊ร่วมกั๋นนะครับ ภาษาไทยเปิ้นก็ร้อนนะครับ อันภาษาล้านนาเปิ้นก็ฮ้อนนะครับ เปิ้นก็เขียนตั๋วแบบเดียวกั๋นนั่นแหละ แต่มันออกเสียงบ่เหมือนกั๋นบ่ได้นะครับ หันก่อ มันเป๋นอย่างนั้นนะครับ โปรดเข้าใจ๋ตวยนะครับ เปิ้นก็จะอ่านอย่างอี้นะครับ เปิ้นก็จะอ่านไว้อี้นะ อ่านคนตี้จะมาอ่านอันภาษาแบบตี้สองนี้ได้นะครับ มันก็จะต้องอ่านว่าอย่างอี้นะครับ เป๋นคนตี้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ เปิ้นจะอ่านว่าอี้นะ เจ๊าก็ว่ายังงาย ควายก็ว่าแดดฮ้อน <laughs> เนี่ย เปิ้นจะอ่านไว้อี้นะครับ มันบ่ใจ้อ่านคนทั่วไปเนี่ย มันจะต้องไปอ่านในแบบตี้สามปู๊นนะครับ ถ้าบ่อ่านมันจะผิดสำเนียงนะครับ ผิดสำเนียงของเปิ้นนะครับ อันแบบตี้สามนั้น อันข้อตกลงปี๋ 28 อันของสภาวัฒนธรรมเปิ้นว่าอย่างอี้นะครับ เปิ้นว่าหลักก๋านเปิ้นนะ เปิ้นบอกว่าหื้อฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตางบนปู๊นน่ะ เนี่ย เปิ้นเปล่งเสียงออกมาอย่างใดน่ะ ก็คือเปิ้นเปล่งเสียงก็คือเสียงกำอู้น่ะ เปิ้นอู้มาอย่างใดน่ะ เปิ้นออกมาอย่างใด เฮาเอาภาษาไทยสะกดเขียนไปอย่างนั้น อันระบบภาษา อันภาษาไทยมันเป๋นระบบ อันเป๋นระบบห้าเสียงนะครับ มันมีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี จัตวา แต่เปิ้นผันได้ห้าเสียงนะครับ กะ กะ ก้า ก๋า ก๋า หันก่อ มันได้ห้าเสียงนะครับ อันล้านนาเปิ้นมีไม้เอก ไม้โท แต่เปิ้นสลับ เปิ้นมีอักษรสูง อักษรต่ำนะ เปิ้นสลับกั๋นเยาะกั๋นซัด สลับใส่ไม้เอกไม้โทนะครับ เปิ้นก็ผันได้หกเสียงนะ กา กะ ก้า ก้า ก๋า ก๋า หันก่อ อันตี้มันเสียงมันเพิ่มมาก็คือก้านะ อันเนี้ย เนี่ย มันบ่มีในภาษาไทยนะ เพราะฉะนั้นท่านก็ไปดัดแปลงปริวรรตกั๋นเอาเองนะครับ ก็สุดแล้วแต่ใผจะเขียนนะครับ มันเป๋นลิขสิทธิ์ของท่านนะครับ แต่ในลักษณะแบบอี้นะ อันวันนี้มันบ่มีเสียงโทพิเศษนะครับ แต่ผมจะอู้ฟังนะครับ ว่าอันเสียงโทพิเศษนะ ผมจะได้ใจ๊จุดประดับไว้นะครับ ตั๋วเดียวนะครับ ตั๋วอื่นๆ เฮาก็สะกดเขียนไปต๋ามนั้นนะครับ ภาษาไทยเปิ้นก็เขียนได้หมดนะครับ หันก่อ ยกเว้นอันกำเสียงจัตวาเป๋นบางตั๋วแถมกำนะครับ อันนั้นแล้วก็เฮาก็ดัดแปลงไปนะครับ อันไหนตี้เปิ้นเขียนมาได้ก็เหมือนดัดแปลงก็เหมือนภาษาเวียดนามนั่นแหละครับ หันก่อ เปิ้นใส่จุด ใส่หมวก ใส่ขีดแล้วเปิ้นใส่นักนะครับ ใส่จุด ใส่หมวก ใส่ขีด ใส่อะหยังหมด สะปะใส่หมด หันก่อ อันเนี้ย ภาษาเวียดนามเปิ้นก็ทำหื้อเป๋นตั๋วอย่างแล้วนะ เปิ้นเอาอาราบิกมาเขียนนะ ภาษาอาราบิกอะ แล้วเปิ้นก็ใส่จุด ใส่หมวก ใส่อะหยังหมดเปิ้นนะ เนี่ย นี่เป๋น มันก็เป๋นอย่างอั้นนะ หันก่อ เฮามาดูเลยนะครับ เฮามาดูเลยนะครับ เฮามาฟังก่อนนะครับ ฟัง อันนี้เนี่ย ตั๋วภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าเจ๊านะครับ ตั๋วจ๊ะนะครับ อันนี้เนี่ย เจ๊า หันก่อ เปิ้นว่าเจ๊า หันก่อ อันได้เสียง ได้ยินเสียงแล้วนะ เจ๊านะครับ อันนั้น อันตั๋วแบบตี้สองนี่แล้วครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่เปิ้นว่าใด เปิ้นก็อ่านว่าเจ๊านะครับ บ่ใจ้อ่านเช้านะครับ อ่านว่าเจ๊านะ อันนี้ตั๋วจ๊ะนะครับ อันนี้เนี่ย ต้องดูมันเป๋นตั๋วจ๊ะ ไม้เก๋าสระเอานะ ตั๋วไม้เก๋าเนี่ย ไม้ขอจ๊างนะ เจ๊า หันก่อ อันลุ่มนี่เหรอ อันลุ่มนี่ตั๋วชอช้างนะครับ ไม้สระเอานะ ไม้โท หันก่อ อ่านว่าเช้า เนี่ย จะหื้อมันเป๋นเจ๊าได้ ก็เอาจอจานเขียนนะครับ หันก่อ จอจานเขียน จอจานเขียนนะครับ จอจานเขียน จอจานเขียน เจ๊า ไม้เอกอะ เจ่า ไม้โท เจ้า หันก่อ มันเป๋นเสียงโทปกติ มันเสียงโทพิเศษนะครับ ในเสียงโทพิเศษนั้นเองมันเจ้า มันเสียงโทพิเศษ ผมก็จดไว้อี้นะ เจ้า เจ้าแล้วก็อันเจ๊าแล้วก็มา เจ๊ามันก็ใส่ไม้ตรี หันก่อ เจ๊า หันก่อ ใส่เจ๊าก็ใส่ไม้ตรี หันก่อ เจ๊า เจ๋าเหรอ เจ๋า หันก่อ ผันได้กู้เสียง หันก่อ เจ๋า หันก่อ ได้กู้เสียง เจ้า เจ๋า เจ้า เจ๊า เจ๋า หันก่อ ไอ้อันปริวรรตแบบตี้ผมเนี่ยนะ มันจะผันได้กู้เสียงนะครับ เจ๊า เสียงตรีนะครับ เจ๊า เสียงตรีก็ใส่ไม้ตรี หันก่อ อันนี้ เจ๊า ก็ว่านะครับ อันนี้มันก็ เฮาก็เอาก็ไทยเนี่ยนะ ก็เอาปอละ หันก่อ เฮาก็บูรณะกำศัพท์หื้อมันเป๋น เฮาได้ยินว่าก็นะครับ ก็ มันก็เอาเนี่ยนะ มันก็ไทย มันก็เขียนเอี้ย ผมบ่ใจ้คอควายมาเยาะนะครับ หันก่อ ก็ แต่เวลาเฮาอ่านแต๊ๆ เฮาอ่านก่อ หันก่อ ว่านะครับ ก็ว่า ว่านี่มันตรงกั๋นนะครับ ว่าเนี่ย อันนี้ อันว่านะครับ อันนี้ก็ว่า หันก่อ อันนี้ก็ว่า หันก่อ ไทยก็ว่า ว่าก็เหมือนกั๋น ก็โอเคนะครับ อันนี้เหรอครับ อันนี้ไอ้ตั๋วยะ ไม้ซัด ตั๋วงอ ตั๋วงะนะครับ เปิ้นอ่านว่ายังนะครับ <laughs> ในภาษาล้านนา ยัง ตั๋วยอนะครับ มันบ่มีในภาษาไทยนะครับ มันบ่มีภาษา แต่เปิ้นก็เอา คนเฒ่าโบราณเปิ้นก็เอาตั๋วยอยักษ์เนี่ย ยืมมาเป๋นตั๋วยะนะครับ หันก่อ มันก็ต้องอ่านว่ายังนะครับ ถ้าจะอ่านออกเสียงว่ายังเนี่ย แหละ ยังเนี่ย ถ้ายังภาษาล้านนาเปิ้นก็จะเขียนอี้เนาะครับ หันก่อ ยังนะ ยังภาษาล้านนาเปิ้นก็เขียนอย่างอี้นะครับ อย นะครับ อย เนี่ย หันก่อ ต้องเขียนเป๋น อย อย่างอี้นะครับ หันก่อ อย ไม้ซัดนะ สะกดด้วยตั๋วงะเนี่ย หันก่อ อันนี้อ่านว่ายังนะครับ เนี่ย อ่านว่ายัง หันก่อ อ่านว่ายัง อันนี้มันยังนะครับ ยัง หันก่อ ยังนะครับ ถ้าจะเขียนว่ายัง จะเขียนว่าใดครับ อันนี้ยัง หันก่อ อันนี้ยังนะ อันนี้ยังนะครับ อันนี้ยัง หันก่อ ถ้าจะเขียนว่ายัง ยัง จะเขียนว่าใดครับ มันก็ต้อง อย หันก่อ อย หันก่อ ไม้ซัดกับไม้ผัด หันก่อ อันนี้เนี่ย หันก่อ เนี่ย อันถ้าเป๋น อย เอี้ย ก็เทียบมาเป๋น อย เอี้ย ถ้าอ่านว่ายังนะครับ เนี่ย เสียงยอยักษ์ไทย หันก่อ อันนี้มันยอยักษ์ล้านนา ตั๋วยะนะครับ อ่านว่ายังนะ เนี่ย ท่านก็ไปสับสนนะ อย่าไปสับสนนะครับ อันนี้มันตั๋วยะนะครับ ก็ต้องอ่านว่ายังนะครับ อันนี้มันตั๋ว อย เนี่ย ตั๋ว อย เนี่ย ก็อ่านว่ายังนะ เนี่ย อ่านว่ายังเนี่ย ท่านก็ไปพัฒนากั๋นเอาเองนะครับ อันนี้คือก๋านเขียนลักษณะ ถ้าจะเขียนภาษาล้านนาหื้อมันถูกต้องก็เอาอย่างอี้นะครับ ท่านจะปริวรรตอย่างใดก็ ก็หื้อมันเป๋นหลักก๋านนี้ มันมาจากตั๋วยะนะครับ มันมาจากตั๋วยะ ต้านก็ต้องไปเอาตั๋วยอยักษ์มาเทียบอ่ะ อันคนเฒ่าโบราณเปิ้นก็เอายอยักษ์มาเทียบแล้ว เปิ้นก็อ่านว่ายังนะครับ บ่ใจ้ยังนะครับ อ่านว่ายังหน่อย หันก่อ นั่นๆๆ อันนี้ลอ อันนี้เฮา อันแบบอี้เฮาก็ต้องอนุโลมนะครับ ตั๋วอันเนี้ย อนุโลมหื้ออ่านมันไปแบบหลักก๋านของปริวรรตแบบตี้สองนะครับ ก็คืออันตี้จะต้องเอาอัน ก็อ่านเป๋นอันยอยักษ์ล้านนาแบบอันแบบตี้สองนะครับ อ่านว่ายังนะครับ อ่านว่ายังเนี่ย เต้ากั๋นนะครับ อ่านว่ายัง ยังนะครับ ยังงาย อันนี้งายหรือยัง อันนี้ก็งาย หันก่อ แบบตี้สองก็งาย ภาษาล้านนาก็งาย หันก่อ อันมันเต้ากั๋นนะ เสียงสามัญนะครับ งาย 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 มันเต้ากั๋นหมดแล้วนะครับ ยกเว้นไอ้ตั๋วอย่างเอี้ย ตั๋วยอยักษ์ตั๋วเดียวโดดๆ ก็อ่านเป๋นยอยักษ์แบบล้านนานะครับ ออกว่ายังนะครับ <laughs> ต้องอย่างอี้นะครับ ยังงายนะครับ ต่อไปนะ ขวาย อันนี้ อันภาษาล้านนาเปิ้นออกเสียงว่าขวายนะครับ อันแบบตี้สองนี่เปิ้นก็อ่านว่าขวายนะครับ อันแบบตี้สาม อันแบบปริวรรตแบบตี้สามภาษาไทยเปิ้นก็อ่านว่าขวาย ก็โอเคนะครับ มาอ่านเต้ากั๋นนะครับ อันนี้ลอ อันนี้ก็ก้อนะครับ ก้อ แต่อ่านว่าก่อนะครับ เฮาก็เขียนว่าก้ออย่างเงี้ยนะครับ หันก่อ ก้อ ก้อว่านะ ก้อว่า มันก็ก่อว่านะครับ อันนี้แดดนะครับ นี่อันแดด หันก่อ ภาษาล้านนามันก็แดดนะ อันแบบตี้สองก็แดดนะครับ แบบตี้สามมันก็แดดเหมือนกั๋นใช่ไหม ก็โอเคนะครับ เมื่อมันตรงกั๋นแล้วเฮาบ่ต้องยุ่งเลย หันก่อ อันภาษาล้านนาเนี่ยเปิ้นอ่านว่าอย่างใดเนี่ย อันเนี้ยเปิ้นออกเสียงว่าอย่างใด เปิ้นออกว่าฮ้อนนะครับ ฮ้อนนะครับ บ่ใจ้ร้อนนะครับ ฮ้อน หันก่อ อันนี้ลอ อันนี้มันก็ตั๋วเขียนไว้ตั๋วรอเรือนะ แต่เปิ้นก็อ่านออกเสียงว่าฮ้อนนะครับ <laughs> เนี่ย เปิ้นอ่านออกเสียงว่าฮ้อนแบบตี้สองเนี่ย หันก่อ อันนี้ลอ อันแบบตี้สามเนี่ย แบบตี้สามเอาภาษาไทยมันอ่านว่าร้อน <laughs> ต้องเอาฮอนกฮูกเขียนนะครับ ฮอนกฮูก ฮอนกฮูกเขียน คือมันได้ฮ้อนเนี่ย ได้เลยไหม ฮ้อน <laughs> ได้ อันเนี้ยเขียนเนี่ยแบบตี้สามได้แล้ว หันก่อ ได้แล้วนะ ถึงแม้ว่าท่านจะเป๋นอันฝรั่งมังค่าตี้ไหนลุกตี้ไหนมานะครับ ท่านเฮียนภาษาไทยมาแล้วนะครับ ท่านก็อ่านไปต๋ามหลักภาษาไทย ยกเว้นนะครับ มีข้อยกเว้นอยู่ว่ากำตี้มีจุดนั้น ท่านต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษ โทเมืองนะครับ กำตี้เป๋น อย นะ อย่างตะกี้ได้ว่านะ อ่านออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ กำตี้เป๋นยอยักษ์ตั๋วเดียวนี่อ่านเป๋นยอยักษ์ล้านนานะครับ เนี่ย ตั๋วยะเนี่ย <laughs> ตั๋วยังเนี่ย หันก่อ เนี่ย ต้องอ่านเป๋นยอนะครับ หันก่อ เนี่ย แล้วท่านจะได้สำเนียง จาวเจียงใหม่ไตยวนไปเลยนะครับ หันก่อ ก็ต้านลองอ่านอี้นะครับ หันก่อ อ่านว่า เจ๊าก็ว่ายังงาย ควายก็ว่าแดดฮ้อน <laughs> เนี่ย ต้องอ่านอี้ หันก่อ อันแบบตี้สองนี่ต้องเป๋นคนตี้เปิ้นเฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ เปื้อจะหันว่าเป๋นตั๋วจะนะ หันก่อ ตั๋วกะ หันก่อ ตั๋ววะ หันก่อ ตั๋วยะ หันก่อ ตั๋วขะ หันก่อ ตั๋วละ หันก่อ เนี่ย เปิ้นก็อ่านว่าตั๋วดะ หันก่อ เนี่ย เปิ้นก็อ่านเป๋นภาษาล้านนาเนาะครับ หันก่อ นั่น หน้าต๋าบ่ดายมันเป๋นไทยๆ เนี่ย หันก่อ เปิ้นก็อ่านว่าเอี้ย หันก่อ เจ๊าก็ว่ายังงาย ควายก็ว่าแดดฮ้อน <laughs> เนี่ย เปิ้นก็อ่านอย่างนี้ หันก่อ แล้วเปิ้นเขียนไว้อย่างแล้วก็บ่หื้อคนทั่วไปมาอ่านนะครับ หันก่อ เปิ้นเขียนไว้หื้อมันก๋ำกับไอ้ภาษาล้านนาเนี่ยนะ เปื้อภาษาล้านนาตังบนมันหายไปนะครับ สูญหายไป เปิ้นก็จะเอาภาษาปริวรรตแบบตี้สองเนี่ย ปริวรรตแบ็กกลับไปเป๋นภาษาล้านนาได้ หันก่อ เนี่ย เปิ้นจุดประสงค์เปิ้นอย่างเงี้ยแล้วครับ แค่นี้บ่ได้นะครับ เปิ้นเขียนมากำกับไว้บ่ได้นะครับ สำหรับภาษาล้านนานั่นน่ะ อ่านมันก็เขียนได้อย่างอี้นะครับ แต่มันก็ยังว่ามันก็เขียนได้แบบหลายๆ แบบอยู่นะครับ หันก่อ อย่างเช่นตั๋วเนี่ย ตั๋วจะเนี่ย เจ๊าเนี่ย เจ๊าเปิ้นจะใจ๊ไม้ซัดกำกับก็ได้นะ หรือใจ๊ไม้กงก็ได้ ไม้เก๋าเนี่ย หันก่อ มันก็เป๋นอย่างอั้น หันก่อ อันส่วนอันอื่นๆ เนี่ย หันก่อ อย่างก็ว่าเนี่ย เปิ้นจะใจ๊ไม้ก๋าวงก็ยังมีนะครับ หันก่อ เปิ้นจะใจ๊ไม้ก๋าน้อยก็มีนะ มันก็แล้วแต่ สุดแล้วแต่ชอบนะ หันก่อ ก็แล้วแต่นะครับ สุดแล้วแต่ชอบนะ ความจริงมันก็ตั๋วกะตั๋ววะนี่เปิ้นใจ๊ตั๋วไม้ก๋าวงนะครับ แต่บางตี้เปิ้นว่าใจ๊ไม้ก๋าวงแล้วมันจะไปยุ่งกับไอ้สองตั๋วตังบนปู้น หันก่อ ใจ๊ เปิ้นก็เลยบ่ใจ๊ เปิ้นใจ๊ไม้ก๋าน้อยนะครับ หันก่อ เปิ้นก็ยังอ่านกั๋นว่าอี้นะ หันก่อ เจ๊าก็ว่ายังงาย ควายก็ว่ายังฮ้อน หันก่อ เปิ้นก็อ่านกั๋นได้อี้ หันก่อ นั่นแหละภาษาล้านนา ครับ ท่านไปฝึกนะครับ เรื่องก๋านปริวรรตภาษาเนี่ย ท่านลองไปฝึกปริวรรตเขียน เพื่อจะไปอวดอู้หื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนะครับ ท่านจะเขียนอย่างใดก็เป๋นเรื่องของท่านนะครับ มันเป๋นลิขสิทธิ์ของท่านเองนะครับ เพราะว่ามันหลักเกณฑ์ก๋านปริวรรตภาษานั่นนะ มันก็มีใจ๊หลักก๋านของอันสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัย เปิ้นก็อู้มาสั้นๆ อย่างอั้นนะครับ เอาภาษาไทยมาเขียน หันก่อ แต่เปิ้นก็บ่ได้อัน เปิ้นก็บ่ได้ว่านะครับ ว่าอัน มัน เมื่อมันเขียนบ่ได้เนี่ย จะหื้อเยียะอย่างใด เปิ้นก็บ่ได้บอกนะครับ มันก็ยังว่านะครับ มันก็แถมบ่เมินนาน มันก็จะต้องตกลงกั๋นใหม่กำนะครับ หื้อว่ามันจะได้ จะเอาอย่างใดนะครับ ก็ว่ากั๋นใหม่นะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ